ข่าวดีนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังหางานอยู่ในเขตแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะฮะตอนนี้บริษัท เอ เอส เอ็ม นะฮะเปิดรับสมัครรปภนะฮะลงหน่วยงานที่ มิตซูบิชิมอเตอร์ นะฮะที่นิคมแหลมฉบังนะฮะรายได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อวันนะฮะชุดก็จะเป็นชุดหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ จะเป็นเสื้อ แขนยาวสีเทานะฮะพับแขนเสื้อขึ้นแบบนี้มีหมวกแก๊ปให้นะฮะ แล้วก็เป็นกางเกงคล้ายๆทรงทหารสีดำนะฮะแล้วก็ใส่รองเท้าคอมแบท นะฮะส่วนผู้หญิงนะฮะผู้หญิงตอนนี้ยังเต็มอยู่นะฮะหน่วยงานที่เปิดรับผู้หญิงจะมีตามคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิคลังสินค้าสนามบินดอนเมืองแล้วก็ตามสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะ ตอนนี้คลิปนี้นะฮะจะมาขอแจ้งรับสมัครรปภที่ มิตซูบิชิมอเตอร์อยู่ที่นิคมแหลมฉ